สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับน้องจุ๋มจุ๊บ จุ๊บด้วยค่ะวันนี้มาอยู่กับเกมสล็อตแม่น้ำไทยจ้ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นไปเบิงสูตรสแกนสล็อตกันซะก่อนค่ะ ยัวที่สุด วันนี้อัตราการชนะของเกมสล็อตแม่น้ำไทยหัวใจเกินร้อยของเราอยู่ที่ 97% จ้ะแม่จ๋าถ้าใครสนจิตสนใจอยากที่จะได้สูตรสแกนสล็อตแบบนี้ไปเล่นคลิกรับเลย ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วข้างล่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ไปเล่นเกมกันเลย ที่สุดวันนี้พกทุนมาที่845 บาทค่ะพี่น้องเฮาก็สิกด bet ไปสัก 20 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม้เรียวรังแล้วก็ออเตอร์จุนไปอีก 10 ครั้งเก๋ๆกุดกูดค่ะแม่เวอร์อุ๊ยเอาเคเต็มจอนะเมื่อกี้แอบได้อยู่นะ <laughs> เอา มันก็ได้อยู่นะหนูมันก็ได้อยู่นะเปิดฉากมามันก็โอ้นั่นเห็นไหมเห็นไหมโอเคอยู่10ที่สุดเต็มเอา แม่ ว่าเอา ที่สุดที่เอาวาย เกินนะแอบต่อเนื่องอุ๊ยเปิดฉากผ้าม่านกั้งออกมาถือว่าเวอร์เลยกันทีเดียวนะคะพี่น้องแตกกันแบบต่อเนื่องเต็มจอเต็มจอกันไปเลยวังหันเดอร์เลิศที่สุดที่สุดของที่สุดเลยนะดูฉากแล้วดูการเปิดฉากของน้องวันนี้เปิดผ้าม่านกั้งออกมาวันนี้ต้องปังวันนี้ต้องได้แน่นอนนะคะอย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมการติดตามคลิปเด็ดๆคลิปดีๆจากน้องจุ๋มจุบประจุบไปด้วยค่ะเพิ่ม bet ไปแล้วเป็น10 บาทว่าแมนเพิ่ม bet 10 บาทเป็น30 บาทแล้วค่ะพี่น้อง ลองมึงหาเทียมันปังนั่นเห็นไหม ได้อยู่อุ้ยคิวเต็มจอเอด้วยจ้าวายมาแบบนี้เชื่อมต่อสิคะเชื่อมต่อสิคะผักค่ะเต็มสวนเลยค่ะแม่ชมพู่อาจาริยาที่สุดที่สุดได้กล้วยไม้เฉยเอา แอบเวอร์นะเอา แม่ เกิน กรุบใหญ่ๆเลยเมื่อกี้น่ะ 3,500 ประมาณ 3,300 3,385 บาทนะ พี่น้องเกินอยู่นะแอบเวอร์อยู่นะอันเต็มจอเต็มจอนั่นเห็นไหมอุ้ยเวอร์ที่สุดได้อยู่นะเห็นไหมบอกแล้วว่าดูสวดทรงองค์เอวเปิดฉากมาคือเวอร์เลยคือได้จริงหมาเฮาเอียงว่าสัวหมาเฮาอย่างผีหลอกอุ๊ย หา มะม่วง มะม่วงมะม่วงน้ำว้านะคะเมื่อกี้เต็มจอ 4,000 จ้ะนั่นสูบหมาเฮาเอียงโดนี่หุ้ยห่วยบ่เป็นผีติ <laughs> มาเฮาอย่างยับมีสูทะยานแท้เฮ้ออุ้ยเขาให้แจกเขาสากไปไม่มาอยู่นี่สูเพิ่ม bet ไปเลยค่ะเพิ่ม bet ไปเลยเป็น90 100ดีกว่าออเตอร์จูนไปอีก10 ครั้งเก๋เก๋สู่บ่แม่นอีหลีตีผีไม่กินข้าวสากแม้เขาหัวก็เฮ็ดบุญแจกยายข้าวสากไปเมื่อกี้นะอาจจะมี ความเป็นไปได้สูงเลยนะคะ หนูนั่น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  อุ้ยยังไม่หยุดเห่านะลูกยังไม่หยุดเห่านะลูกเวอร์นะเวอร์นะอุ้ยอาจจะเจอผีจริงๆอาจจะเจอผีจริงๆหนูอุ้ย scatter scatter อีกตัวเดียว scatter อีกตัวเดียว scatter อีกตัวเดียวเท่านั้นจ้ามาไหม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 มาที่สุดเชิดที่สุดเชิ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 ดเลยค่ะ scatter เข้า4ตัวแบบนี้12หมุนไปเลยเก๋ๆนะคะแม่เริ่มเลยประเด็นคือคูณไม่ลดจ้ะหมาเฮาอย่างขอลองละขอลองละอุ้ยอย่างบูสูเฮือหุนหวยไปหมดแล้วจะอีหยังเป็นหยังดอก เบิ่งเนี่ยพี่น้องได้ยินบ่เสียงหมาเห่าเสียงหมาเห่าผีผีหลอกกันยังวะผีหลอกบุญเข้าสากนะจริงๆอันนี้ไม่ได้เวอร์จริงๆอันนี้ความรู้สึก ขนลุกแอบขนลุกเบาๆอยู่นะตอนนี้ขันเสียงหมาเห่าเขาไปแน่นอันวิดีโอเจ้ากะย่านว่าจังนั้นจังสี่เด้อพี่น้องเด้อควบคุมมันบ่ได้อีหลีข่อยไปงับปากหมาไว้บ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องต้องปล่อยเลยตามเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าขันมันบ่เข้ากับซ้ำมันบ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งให้น้องจุ๋มจุ๊บปะจุ๊บเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมการติดตามคลิปเด็ดๆคลิปดีๆไปนะคะแม่เลิศเชิดหมุนสุดท้ายเว่อร์กันไปเลยอ่ะแอบได้อยู่แต่ว่าไม่ถือไม่เกลือแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะ ไม่เกลือแต่ก็ไม่ได้เยอะค่ะ 1,675 บาทสำหรับ free spin ครั้งแรกนะคะแม่เลิศ 7อะไรนะ 97% นะวันนี้นะถ้าใครสนจิตสนใจอยากที่จะได้สูตรสแกนสล็อตก็คลิกรับกันได้เลยตอนนี้เพิ่มเดี๋ยวไปเป็น320 320จ้ะเพราะว่าตอนนี้กำไรมา 9,000 8,000 ที่สุดแล้วนะคะตอนนี้เคมาไหมอุ๊ยผักได้จ้ะแม่เชื่อมต่อที่สุดอุ๊ยกล้วยไม้กล้วยไม้กล้วยไม้อุ๊ยสูขันกล้วยไม้เขาที่สุดเลยนะถ้ากล้วยไม้ขอได้ไหม6,600คือเก่าเหรอวะแต่ว่าเมื่อกี้ขันกล้วยไม้เขานะพี่น้องเต็มจอเลยข่อยว่ามันครึ่งแสนได้อะเอ้าข่อยเพราะว่ามันตัวแพงไงเพราะว่ามันตัวแพงแล้วมันเต็มจอทุกช่องเลยเมื่อกี้นะเลิศที่สุดเลยนะ 97% วันนี้นะก็ถือว่าเลิศอยู่นะแป๊บเดียวกำไรแล้ว 20,000 แป๊บเดียวแล้วกำไรแล้ว 20,000 ค่ะพี่น้องเล่นบ่ค่อยเลยพอ10นาทีได้เงิน 20,000 ไปใส่ถือว่าเลิศเลยค่ะหนูเลิศกับเขาแล้วค่ะเอาบ่แมน <laughs> เลิศบ่มันเลิก หนู auto จูนเพิ่มไปอีก10ครั้งเพราะว่ารู้สึกว่า320มันเป็นอัตราที่โอเคอัตราที่สมบูรณ์แบบนะคะมันเยอะแล้วค่ะแม่มันเยอะมากๆเลยนะ10ครั้งก็ 3,200 10ครั้งก็ 3,200 นะ320ไม่ใช่เล่นๆที่เรากล้าเล่นขนาดนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากำไรมาเวอร์แล้วค่ะแม่ กำไรมันมาเต็มเหนียวไปเลยพี่แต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 ่เต็มที่ไปเลยเธอตึ๊ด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 ที่สุดเค10มาที่สุดเต็มจออีกค่ะที่สุดเลยค่ะแม่ ว้าว วายเต็มจอที่สุดของที่สุดอีกแล้ววายอีกแล้ว เอาวายแอบเยอะนะวายแอบเยอะนะเอา scatter อีกตัวเดียว scatter ขอได้ไหมล่ะคะอุ๊ยได้ลุ้นต่อได้ลุ้นต่อจ้ะแม่อีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวได้ไหม ขออีกตัวเดียวเถอะเพราะว่า bet เยอะ bet เยอะจริงๆขอละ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 วายมาอีกแล้วแต่ว่าไม่เข้าแก๊ปไม่เข้าแก๊ปแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะแม่ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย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  160,000 เคเนาะเชิด160,000เคเนาะเชิดเป็นได้แล้วพี่น้อง <laughs> แบบนี้ได้เลิกหมดหมุนนี้คือเลิกเลยค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะเพราะว่าพวกทุนมาเท่าไหร่จำได้ไหมน้องจุ๋มจำไม่ได้ค่ะแต่ว่าเวอร์แต่ว่ายังไงก็กำไรเป็นแสนอยู่แล้วค่ะตานี้ ไม่จกตาไม่จกตาค่ะไม่จกตาไม่อาราเร่นะคะเลือดเจได้ต่อค่ะ A มาไหม A มาไหมแบบนี้ Y มันอยู่ผิดจุด Y มันอยู่ผิดจุดพี่น้องอีก2หมุนได้ไม่ได้คือเลิกอีก2หมุนนี้ได้ไม่ได้คือเลิกตอนนี้หมาก็เห่าไม่หยุดไม่หย่อนค่ะมึงเป็นอะไร เฮ้อมันเห็นผีอีหลีล่ะค่ะพี่น้องคอยว่าน่ะอ่ะมือหมุนเอาลองดูลองเล่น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 ดูหมุนเหรียญกรุบกรุบเล่นเล่นได้นี่เพราะว่ายังไงก็ได้แล้ว180,000ยังไงก็ได้แล้ว180,000จ้าเก๋ๆค่ะยังไงก็กำไรค่ะแม่วันนี้นะคะวันนี้มันปังมันเวอร์นะคะเพราะว่าสูตรสแกนสล็อตของเรานะสูตรสแกนสล็อตของเราใครอยากจะได้มาเล่นกันแบบนี้ 97% คลิกรับเลยทิ้งลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า